วันอัฏฐมีบูชา วันถวายพระเพลิงพระพุทธสีละของพระพุทธเจ้า หลังจากเสด็จดับขันธปรินิพพานได้ 8 วัน คือหลังจากวันวิสาขบูชาแล้ว 8 วัน ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวเนื่องต่อจากวันวิสาขบูชา วันอัฏฐมีบูชา เป็นวันที่ชาวพุทธต้องสูญเสียพระพุทธสีละแห่งองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาสักการะอย่างสูงยิ่ง เราชาวพุทธควรใช้วันนี้เป็นวันแสดงธรรมสังเวช อัปปมาทธรรม ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่ประมาท มัวเมาในอารมณ์ทั้งปวง ทำจิตใจให้สงบ น้อมระลึกนึกพระพุทธคุณอันหาประมาณมิได้ หรือให้สำเร็จเป็นพุทธานุสติภาวนามัยกุศลด้วยเทอญ นอกจากนี้แล้ว วันนี้ยังเป็นวันคล้ายวันที่พระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดาสิ้นพระชนม์ หลังประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ และเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธองค์ทรงประทับเสวยวิมุตติสุข ณ พระแท่นวชิราอาสน์ หรือโพธิบัลลังก์ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตลอด 7 วัน หลังจากตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอีกด้วย หลังจากพระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว เหล่าภิกษุสงฆ์ เทพเทวดา พวกเจ้ามัทรกษัตริย์ได้ถวายการสักการะพระพุทธสีละ พวกเจ้ามัทรกษัตริย์จัดบูชาด้วยของหอม ดอกไม้และเครื่องดนตรีทุกชนิดที่มีอยู่ในเมืองกุสินารา ตลอด 7 วัน แล้วให้พวกเจ้ามัทรกษัตริย์ประดับหัวหน้ามรปาโมกข์แปดองค์ สะสงเกล้า นุ่งห่มผ้าใหม่ อัญเชิญพระพุทธสีละ ไปทางทิศตะวันออกของพระนครเพื่อถวายพระเพลิง พวกเจ้ามัทรกษัตริย์ถามถึงวิธีปฏิบัติพระพุทธศีละกับพระอานนทเถระ แล้วทำตามคำของพระอานนทเถระนั้น คือห่อพระพุทธศีละด้วยผ้าไหม แล้วซับด้วยสำลี แล้วใช้ผ้าไหมห่อทับอีก ทำเช่นนี้จนหมดผ้า500คู่ แล้วอัญเชิญประดิษฐานลงในหีบทองที่เต็มไปด้วยน้ำมันหอม แล้วทำจิตตกาทาน เชิงตะกอนด้วยดอกไม้จันทน์และของหอมทุกชนิด จากนั้นให้พวกเจ้ามัทรกษัตริย์ระดับหัวหน้ามัทรปาโมกข์สี่องค์ พยายามจุดไฟที่เชิงตะกอน แต่ก็ไม่อาจให้ไฟติดได้ จึงสอบถามสาเหตุ พระอนุรุทธเถระแจ้งว่า เพราะเทวดามีความประสงค์ให้รอพระมหากัสสปะเถระและหมู่ภิกษุใหญ่500รูป ผู้กำลังเดินทางจากเมืองปาวามาสู่เมืองกุสินารานี้ เพื่อมาถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระบรมศาสดาเสียก่อนไฟก็จะลุกไหม้ ก็เทวดาเหล่านั้นเคยเป็นโยมอุปัฏฐากของพระเถระและพระสาวกผู้ใหญ่มาก่อนในอดีต จึงไม่ยินดีที่ไม่เห็นพระมหากัสสปะเถระอยู่ในพิธี ครั้งนั้นพระมหากัสสปะเถระและหมู่ภิกษุใหญ่500รูปเดินทางจากเมืองปาวา เพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ระหว่างทางได้พบกับพราหมณ์คนหนึ่งถือดอกมณฑารพสวนทางมา พระมหากัสสปะเถระได้เห็นก็ทราบว่ามีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้น ดอกมณฑารพนี้มีเพียงในเทวโลก ไม่มีในเมืองมนุษย์ การที่มีดอกไม้นี้อยู่ แสดงว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับพระบรมศาสดา พระมหากัสสปะเถระถามพราหมณ์นั้นว่า ได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับพระบรมศาสดาบ้างหรือไม่ พราหมณ์นั้นตอบว่าพระสมณโคดมได้ปรินิพพานไปล่วง7 วันแล้ว เมื่อพระมหากัสสปะเถระและหมู่ภิกษุใหญ่เดินทางมาถึงสถานที่ถวายพระเพลิง มกุฏพันธนเจดีย์ เมืองกุสินารายแล้ว ห่มจีวรเสวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลี กระทำประทักษิณรอบเชิงตะกอนสามรอบ พระมหากัสสปะเถระเปิดผ้าทางพระบาทแล้วถวายบังคมพระบาททั้งสอง ด้วยเศียรเกล้า แล้วอธิษฐานว่า ขอพระยุคลบาทของพระองค์ที่มีลักษณะเป็นจักร อันประกอบด้วยชี้พันสี ขอจงสำแหลกคู่ผ้า 500 คู่ พร้อมทั้งสำลีไม้จันทน์ออกเป็นช่อง ประดิษฐานเหนือเศียรเกล้าของข้าพระองค์ด้วยเถิด เมื่ออธิษฐานเสร็จก็บังเกิดความมหัศจรรย์ พระยุคลบาทก็แหวกคู่ผ้า 500 คู่ออกมา โผล่พ้นปลายหีบทองพระบรมศพ เพื่อประทานให้นมัสการเป็นพิเศษแก่พระเถระ พระเถระจับพระยุคลบาทไว้ และน้อมนมัสการเหนือเศียรเกล้าของตน เมื่อพระเถระและหมู่ภิกษุใหญ่ 500 รูปถวายบังคมแล้ว ผ้ายุคลบาทก็เข้าประดิษฐานในที่เดิม ครั้นแล้วเปลวเพลิงก็ลุกโพลงท่วมพระพุทธศีละของพระบรมศาสดาด้วยอำนาจของเทวดา เมื่อเพลิงใกล้จะดับก็มีท่อน้ำไหลหลั่งลงมาจากอากาศ และมีน้ำพุขึ้นจากกองไม้สาละดับไฟที่ยังเหลืออยู่นั้น พวกเจ้ามัทรกษัตริย์ก็ประพรมพระบรมสารีริกธาตุด้วยของหอมสี่ชนิด รอบๆบริเวณก็โปรยข้าวตอกเป็นต้น แล้วจัดกองกำลังอารักขา จัดทำสติบัญชร ชี้กงทำด้วยหอก เพื่อป้องกันภัย แล้วให้ขึงเพดานผ้าไว้เบื้องบน ห้อยพวงของหอม พวงมาลัย พวงแก้ว ให้ล้อมม่าน และเสื่อนำลำแพนไว้ทั้งสองข้าง ตั้งแต่มกุฏพันธนเจดีย์จนถึงศาลาด้านล่าง ได้ติดเพดานไว้เบื้องบนตลอดทางติดธงสีห้าสี โดยรอบ ให้ตั้งต้นกล้วยและหม้อน้ำ เพื่อพร้อมกับตามประทีปมีด้ามไว้ตามถนนทุกสาย พวกเจ้ามัทรกษัตริย์นำพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายวางลงในรางทอง แล้วอัญเชิญไว้บนคอช้าง นำพระบรมสารีริกธาตุเข้าพระนครประดิษฐานไว้บัลลังก์ที่ทำด้วยรัตนะเจ็ดอย่าง กั้นเศวตฉัตรไว้เบื้องบน แล้วจัดกองกำลังอารักขา จากนั้นจัดเหล่าช้างเรียงลำดับกระพองต่อกันล้อมไว้ พ้นจากเหล่าช้างก็เป็นเหล่าม้าเรียงลำดับคอต่อกัน จากนั้นเป็นเหล่ารถเหล่าลารอบนอกสุดเป็นทหารธนูล้อมอยู่ พวกเจ้ามัทรกษัตริย์จัดฉลองพระบรมสารีริกธาตุตลอด 7 วัน มงกุฏพันธนเจดีย์ตั้งอยู่ห่างจากมหาปรินิพพานสถูปไปทางด้านทิศตะวันออก 1 กิโล เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธศีระของพระพุทธเจ้า คนท้องถิ่นเรียกว่า ลามพาน หรือลำพานสถูป เดิมที่เป็นเชิงตะกอนไม้จันหอม หลังจากที่ถวายพระเพลิงพระพุทธศิระแล้ว ก็ได้สร้างสถูปครอบลง ต่อมาก็ได้ถูกรุกรานทำลาย เหลือแต่ซากปรักหักพัง ภายหลังได้ถูกขุดค้นพบเป็นซากกองอิฐพระสถูปขนาดใหญ่ ดังที่เห็นในปัจจุบัน สถูปนี้วัดโดยรอบฐานได้ 56.14 เมตร และขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 37.18 เมตร อย่างไรก็ตาม ตามหลักฐานก็เป็นที่ชัดเจนว่านั้นคือสถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธศีระของพระพุทธเจ้า หรือมกุฏพันธนเจดีย์ ตามที่ชาวพุทธเรียกชื่อกัน ปัจจุบันรัฐบาลอินเดียได้เข้ามาบูรณะซ่อมแซมไว้อย่างดี วันอัฏฐมีบูชา วันถวายพระเพลิงพระพุทธศีละของพระพุทธเจ้า หลังจากเสด็จดับขันธปรินิพพานได้ 8 วัน คือหลังจากวันวิสาขบูชาแล้ว 8 วัน ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวเนื่องต่อจากวันวิสาขบูชา วันอัฏฐมีบูชา เป็นวันที่ชาวพุทธต้องสูญเสียพระพุทธศีละแห่งองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาสักการะอย่างสูงยิ่ง เราชาวพุทธควรใช้วันนี้เป็นวันแสดงธรรมสังเวช อัปปมาทธรรม ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่ประมาท มัวเมาในอารมณ์ทั้งปวง ทำจิตใจให้สงบ น้อมระลึกนึกพระพุทธคุณอันหาประมาณมิได้ หรือให้สำเร็จเป็นพุทธานุสติภาวนามัยกุศลด้วยเทอญ นอกจากนี้แล้ว วันนี้ยังเป็นวันคล้ายวันที่พระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดาสิ้นพระชนม์ หลังประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ และเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธองค์ทรงประทับเสวยวิมุตติสุข ณ พระแท่นวชิราอาสน์ หรือโพธิบัลลังก์ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตลอด 7 วัน หลังจากตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอีกด้วย หลังจากพระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว เหล่าภิกษุสงฆ์ เทพเทวดา พวกเจ้ามัททรกษัตริย์ได้ถวายการสักการะพระพุทธศีละ พวกเจ้ามัททรกษัตริย์จัดบูชาด้วยของหอม ดอกไม้และเครื่องดนตรีทุกชนิดที่มีอยู่ในเมืองกุสินารา ตลอด 7 วัน แล้วให้พวกเจ้ามัททรกษัตริย์ประดับหัวหน้ามลปาโมกข์แปดองค์ สะสงเกล้า นุ่งห่มผ้าใหม่ อัญเชิญพระพุทธศีละ ไปทางทิศตะวันออกของพระนครเพื่อถวายพระเพลิง พวกเจ้ามัทลกษัตริย์ถามถึงวิธีปฏิบัติพระพุทธศีละกับพระอานนทเถระ แล้วทำตามคำของพระอานนทเถระนั้น คือห่อพระพุทธศีละด้วยผ้าไหม แล้วซับด้วยสำลี แล้วใช้ผ้าไหมห่อทับอีก ทำเช่นนี้จนหมดผ้า500คู่ แล้วอัญเชิญประดิษฐานลงในหีบทองที่เต็มไปด้วยน้ำมันหอม แล้วทำจิตตกาทาน เชิงตะกอน ด้วยดอกไม้จันทน์และของหอมทุกชนิด จากนั้นให้พวกเจ้ามัทลกษัตริย์ ระดับหัวหน้า มัทลปาโมกข์สี่องค์ พยายามจุดไฟที่เชิงตะกอน แต่ก็ไม่อาจ ให้ไฟติดได้ จึงสอบถามสาเหตุ พระอนุรุทธเถระแจ้งว่า เพราะเทวดามีความประสงค์ให้รอ พระมหากัสสปะเถระและหมู่ภิกษุใหญ่500รูป ผู้กำลังเดินทางจากเมือง ปาวา มาสู่เมืองกุสินารานี้ เพื่อมาถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระบรมศาสดาเสียก่อนไฟก็จะลุกไหม้ ก็เทวดาเหล่านั้นเคยเป็นโยมอุปถาก ของพระเถระและพระสาวกผู้ใหญ่ มาก่อนในอดีต จึงไม่ยินดี ที่ไม่เห็นพระมหากัสสปะเถระอยู่ในพิธี ครั้งนั้นพระมหา กัสสปะเถระ และหมู่ภิกษุใหญ่500รูปเดินทางจากเมืองปาวาเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ระหว่างทางได้พบกับพราหมณ์คนหนึ่งถือดอก มณฑารพ สวนทางมาพระมหากัสสปะเถระ ได้เห็นก็ ทราบว่ามีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้น ดอกมณฑารพนี้มีเพียงในเทวโลกไม่มีในเมืองมนุษย์ การที่มีดอกไม้นี้อยู่แสดงว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับพระบรมศาสดา พระมหากัสสปะเถระ ถามพราหมณ์นั้นว่า ได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับพระบรมศาสดาบ้างหรือไม่ พราหมณ์นั้นตอบว่าพระสมณโคดมได้ปรินิพพานไป ล่วง7 วันแล้ว เมื่อพระมหากัสสปะเถระและหมู่ภิกษุใหญ่เดินทางมาถึงสถานที่ถวายพระเพลิง มกุฏพันธนเจดีย์ เมืองกุสินารายณ์แล้ว ห่มจีวรเสวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลี กระทำประทักษิณรอบเชิงตะกอนสามรอบ พระมหากัสสปะเถระเปิดผ้าทางพระบาทแล้วถวายบังคมพระบาททั้งสอง ด้วยเศียรเกล้า แล้วอธิษฐานว่า ขอพระยุคลบาทของพระองค์ที่มีลักษณะเป็นจักร อันประกอบด้วยชี้พันสี ขอจงสำแหลกคู่ผ้า 500 คู่ พร้อมทั้งสำลีไม้จันทน์ออกเป็นช่อง ประดิษฐานเหนือเศียรเกล้าของข้าพระองค์ด้วยเถิด เมื่ออธิษฐานเสร็จก็บังเกิดความมหัศจรรย์ พระยุคลบาทก็แหวกคู่ผ้า 500 คู่ออกมา โผล่พ้นปลายหีบทองพระบรมศพ เพื่อประทานให้นมัสการเป็นพิเศษแก่พระเถระ พระเถระจับพระยุคลบาทไว้ และน้อมนมัสการเหนือเศียรเกล้าของตน เมื่อพระเถระและหมู่ภิกษุใหญ่ 500 รูปถวายบังคมแล้ว ผ้ายุคลบาทก็เข้าประดิษฐานในที่เดิม ครั้นแล้วเปลวเพลิงก็ลุกโพลงท่วมพระพุทธศีระของพระบรมศาสดาด้วยอำนาจของเทวดา เมื่อเพลิงใกล้จะดับก็มีท่อน้ำไหลหลั่งลงมาจากอากาศ และมีน้ำพุขึ้นจากกองไม้สาละ ดับไฟที่ยังเหลืออยู่นั้น พวกเจ้ามัทรกษัตริย์ก็ประพรมพระบรมสารีริกธาตุด้วยของหอมสี่ชนิด รอบๆ บริเวณก็โปรยข้าวตอกเป็นต้น แล้วจัดกองกำลังอารักขา จัดทำสติบัญชร ชี้กงทำด้วยหอก เพื่อป้องกันภัย แล้วให้ขึงเพดานผ้าไว้เบื้องบน ห้อยพวงของหอม พวงมาลัย พวงแก้ว ให้ล้อมม่าน และเสื่อนำลำแพนไว้ทั้งสองข้าง ตั้งแต่มกุฏพันธนเจดีย์จนถึงศาลาด้านล่าง ได้ติดเพดานไว้เบื้องบนตลอดทางติดธงสีห้าสี โดยรอบ ให้ตั้งต้นกล้วยและหม้อน้ำ เพื่อพร้อมกับตามประทีปมีด้ามไว้ตามถนนทุกสาย พวกเจ้ามัทรกษัตริย์นำพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายวางลงในรางทอง แล้วอัญเชิญไว้บนคอช้าง นำพระบรมสารีริกธาตุ